สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube เนาะค่ะ <laughs> โดนแล้วบ่ได้มากินอ่าง มื้อนี้ก็สิมากินอ่างเนาะค่ะ เบิ่งข่อยได้อีหยัง หมูทอดกับข้าวแล้วก็ <laughs> บักพริกไปขอเพื่อนสาวมาอยู่ใกล้ๆนี่ คนไทยเนาะ คนสกล แล้วก็ผักเนาะค่ะ ผักแม่น้องเขยปลูกอยู่ข้างบ้าน <laughs> ย่างข้ามไปเอาว่าหั่นนี่ พริกจิ้มพริก <laughs> พี่น้อง แล้วก็มีต้นหอมเนาะค่ะ มาลุย ข่อยหิวแฮง เดี๋ยวขออนุญาตหั่นเนื้อหมูก่อนนะคะ ชิมจักหน่อยก่อนหิว หมูเขาหมักมาแล้วเรียบร้อย นุ่มมาก เฮาก็แค่เอามาเฮ็ดให้มันสุกซื่อๆเนาะ เขาหมักมาแล้ว มอยหลายนางสาวมอยอยู่ผู้เดียว <laughs> อัดตึกแตนตอดดากสองโตมื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปนั่งทับฮังเขาบ่ฮู้เนาะ มันอยู่ใต้ดิน แตนก็ได้ ไอ้เผิ้ง บ่แม่นแตน เว้าผิด ถืกแตนตอดก็สิตายอยู่ในป่านั่นล่ะ ข่อยก็ได้ เผิ้งนะคะ เอาช้อนน้อยมาตักน้ำพริกก่อน ย้านมันเสีย ปู่กับย่าบ่อยู่ ข่อยกลับมาจากเก็บหมากไม้ก็พากันไปซื้อของ ซื้อของเสร็จแล้วก็มากินข้าว ไปซื้อข้าวมาหุงพี่น้อง ย่าลาวบ่กินข้าวเนาะ ลาวกินมันก็มีแต่มันในตู้เย็นก็ได้ ข่อยกินข้าว มาเด้อค่ะ ทุกคนแซ่บนำกัน น้ำพริกเพื่อนสาวแซ่บมาก ผักลาวปลูกเองงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวบ่ได้กินเผ็ดพี่น้อง บ่มีแฮงนะคะ กินแล้วไปทำความสะอาดหมากไม้ ไปส่ง หมากไม้มาว่าหันสองถัง 80 ยูโร เนาะค่ะ 80 ยูโรได้จักบาทเงินไทยคิดเอาเด้อพี่น้อง ตอนนี้เท่าไหร่แล้วบุ 39หรือ 40ก็บ่จักนะคะ เพราะว่าเงินมันขึ้นมันลง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงก็เลยบ่แน่นอน ตีเอา 40ง่ายดี ได้มา 80 ยูโร 80 คูณ 40ได้เท่าใดลองเบิ่งดู แม่นบ่ พริกหวาน ผู้ลางคนตื่นข่อยกัดพริกเป็นเม็ด <laughs> เผ็ดนิดนึง <coughs> ลืมซื้อบักแตง อ้วนมาแล้ว สงสัยเบียร์หมด ยังมาเอาเบียร์ เสื้ออุทาสาอ้วน
Ja, natta.
บอกมากินนำกัน ฉันมากิน ฉันมากินพะนะ โอตาลา แซ่บหลาย แซ่บ หน่อยชิลลี่ หน่อยชิลลี่ very อร่อย
มาเข้า
ไม่ฟังดังค่ะ
No.
Haluatko kurkku?
Eh.
ถูกบังคับให้กิน บ่ซั่นบ่ได้กินเบียร์ <laughs> Hieno salatti. Huh. Tosi hyvä. Onko hyvä?
On.
Mä laittaa sitruuna.
Mm.
เบิ่งอาหารอ้วน เห็นบ่พี่น้อง อาหารอ้วน <laughs> ต้องมารับ ใส่เสื้อว่าหัน ปานเด็กน้อยกินน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย ข้าวก็บ่กิน รีเซียเอาไหม วัด
En.
แซ่บหลาย
Huhhuh. Full.
โอ้ เสื้อว่าหัน
Ei minä halua riisiä.
สิตุนเลยเฮ็ดอีก กินเป็นสองสามคำบอกอิ่มพะนะ
Onko hyvä riisi?
โอ้จัสมิน
No ei aina saa ostaa jostakin jasmin riisi. Ei ole aina hyvä.
เผ็ด แซ่บ
Sitten nukkuu päiväuni.
Kuka?
Sinä.
En mä jaksa. Mä tuu แก้ตัว
Mm.
Nukkuu yöllä hyvä. Yhdessä.
Mm.
โอ้เผ็ด Ja kuuma.
Huhhuh.
หืม เสื้อว่าหันหู
Kiitos.
ฮ้อน Ole hyvä.
Tuo salvaa vähän.
Ei, on hyvä. Laita. Give me my tuo kiitos. ข้าวฮ้อน Hyvä. Haluatko?
Vähän. Kuuma.
Joo. ฮ้อนพะนะ ฮ้อนแห้ง3 มื้อละ
Ai, vähän
อิ่มแล้วเฝ้าเปิดของอย่างไวว่ะโอ้ย บังคับกินข้าวปานเด็กน้อย <laughs> ขี้เหล้าค่อย กินข้าวบ่ต้องมีหยังมากมายพี่น้อง บักพริกผักแซ่บหลาย เนาะค่ะ แซ่บ หิวข้าวบ่ได้กินข้าวสองมื้อ สองหรือสามนี่แหละ
Time's up. So, how did you do? Before we review the missing items, let's see how you compare to other viewers.
The teeth.
The hat.
I can't remember. That was embarrassing.
As you can see, most people only got one or two correct. Let's see how you did. Were you able to recall most of the missing items? Some of them? Any of them? You're like most viewers who only remembered a couple of items.
Something else was on the table.
What if I told you a few witnesses scored nearly twice as high?
The top hat, the football,
Teeth,
Courtland's house phone, the vase, the football, the top hat.
Who are these awareness superstars? What if I told you they created no plastic parts? And all we did was give them one simple tip that you can use too. A trick so simple,
ล้างบ่หลอน
blow your mind, make you a master
ผักปลูกเองเนาะ
Yhdysvaltalaistutkijat ovat saaneet lisää näyttöä täysjyväviljan terveyshyödyistä. 40 grammaa täysjyväviljaa päivittäin syövillä oli neljänneksen pienempi riski.
แซ่บๆไปเด้อ